พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านนะครับในเดือนตุลาคมนี้เราเองทางคริสตจักรจะมีโอกาสได้ระลึกถึงครบรอบ 70 ปีของคริสตจักรของเราด้วยกันเพราะฉะนั้นในการศึกษาพระคำของพระเจ้าตลอดเดือนนี้นะครับเราเองจะศึกษาในหัวข้อคริสตจักรของเราก็คือพักพิงพึ่งพาและก็เพิ่มพูนซึ่งที่แล้วนะครับเราเองได้ศึกษาเกี่ยวกับคำว่าพักพิงแปลว่าคำว่าพักพิงเนี่ยปรากฏถึง 5 ครั้งในฉบับ 2011 นะครับซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมนางรูธ1 ซามูเอลแล้วก็สดุดีซึ่งเราเองได้ศึกษาทั้ง 5 ครั้งนี้ด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้างทำให้เราเองเห็นว่าจากการศึกษาของชีวิตของนางรูธก็เห็นว่าคำว่าพักพิงนั้นมีความหมายในภาษาอังกฤษที่คำว่า our dwelling place นะครับก็คือที่พักอาศัยเนาะก็เหมือนกับการที่ นาโอมีนะครับได้อวยพรให้ลูกสะใภ้ทั้งสองได้สามีใหม่เป็นที่พักพิงใหม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเมื่อเราศึกษาเนี่ยการพักพิงในมุมมองของมนุษย์อาจจะเป็นการพักพิงที่ดีนะการที่ภรรยาที่เป็นม่ายได้สามีใหม่เป็นสิ่งที่ดีแต่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเพราะการพักพิงที่ดีที่สุดเมื่อเราเองศึกษาด้วยกันคือการพักพิงในพระเจ้านะครับในพระเจ้าของเราผู้ทรงรักเราอย่างมากมายจนนำไปสู่การพักพิงโดยผ่านทางคนของพระเจ้าคือโบอาสนะครับทำให้รู้ว่านี่คือผู้ที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับนะครับนาโอมีและก็นางรูธซึ่งในภาษาเดิมนะครับในภาษาเดิมคือคำว่าเมนูฮานะครับเราได้ศึกษากันไปแล้วนะครับซึ่งแปลว่า rest นะครับหรือ resting place นะครับเป็นที่ได้พักพิงและทำให้เป็นที่พักพิงสำหรับคนที่เป็นม่ายด้วยเมื่อแต่งงานใหม่หรือหญิงที่แต่งงานก็ได้รับการพักพิงหรือได้รับการดูแลจากสามีของนางด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายครับและเมื่อเราเองมาดูในพระธรรม1 ซามูเอลก็เห็นว่าคำว่าพักพิงเนี่ย ก็ใช้กับกษัตริย์ดาวิดเหมือนกันเพราะ สาวใช้ก็เห็นว่ากษัตริย์ดาวิดนั้นพักพิงได้เพราะท่านเองมีพระเจ้าท่านเองมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าท่านเองประกอบด้วยการทรงนำของพระเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับก็ทำให้เห็นความหมายของว่าพักพิงขึ้นในพระธรรม1 ซามูเอลนอกจากนั้นในสดุดีก็บอกกับเราด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นพระธรรมสดุดีบทที่ 90 ข้อที่1นะครับทำให้เห็นรู้ว่านอกจากคำว่าเมนูฮาแล้วก็มีมาโอนนะครับซึ่งมีความหมายคำว่า refuge หรือว่าที่หลบภัยนะครับซึ่งในพระธรรมสดุดีบทที่ 90 ข้อที่ 1 ก็บอกว่าข้าแต่องค์เจ้านายพระองค์ทรงเป็นที่พักพิงของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกชั่วชาติพันธุ์ซึ่งบอกว่าการพักพิงนั้นไม่ใช่เป็นการพักพิงในพระเจ้าชั่วคราวแต่เป็นการพักพิงในพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์และเป็นการพักพิงที่ส่งต่อไปยังสู่ลูกหลานได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็หนุนใจเราครับเมื่อเราเองรู้ความจริงอย่างนี้แล้วเราเองใช้สิ่งนี้เป็นชีวิตของเราก็คือเราจะพักพิงในพระเจ้าและสอนลูกหลานของเราให้พักพิงในพระเจ้าเช่นเดียวกันครับและนอกจากนั้นยังย้ำว่าพระองค์เป็นที่พักพิงเดียวที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคนครับจนนำไปสู่คำที่5ใช่ไหมครับพี่น้องครับครั้งที่5เนาะที่ใช้คำว่าพักพิงก็คืออยู่ใน สดุดีบทที่ 91 ข้อที่ 9 นะครับทำให้เราเห็นว่าและเพราะท่านได้ทำให้พระยาเวห์ผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่พักพิงของท่านก็เหมือนเดิมครับคือมาโอนเนาะเป็นที่ลี้ภัยเป็นที่พักพิงนะครับสำหรับคนของพระเจ้าแต่วันนี้ครับเมื่อมาถึงคำที่ 5 ผมควรจะพาทุกท่านไปศึกษาคำว่าพักพิงในฉบับ 1971 2 คำที่ติดไว้เมื่อที่ที่แล้วแต่เผอิญเมื่อผมนั่งอ่านครับสดุดีบทที่ 91 ข้อที่ 9 ผมเองก็รู้สึกว่าสดุดี 91 ทั้งบทนี้นะครับกำลังพูดถึงการพักพิงในพระเจ้าทั้งบทเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับขออนุญาตอธิบายพระธรรมสดุดีบทที่ 91 นะครับสักเล็กน้อยก่อนที่เราเองจะมาศึกษาคำว่าพักพิงในเวอร์ชัน1971 อีก 2 คำและคำว่าพักพิงในพันธสัญญาใหม่ว่าคืออะไรบ้างนี่คือเนื้อหาเดิมจะคุยในเช้านี้ด้วยกันนะครับมาดูด้วยกันครับสดุดีบทที่ 91 ข้อที่ 9 ที่กล่าวถึงคำว่าพักพิงครั้งที่ 5 และพระธรรมสดุดีบทที่ 91 นี้เองก็อธิบายถึงพระเจ้าผู้ทรงแสนดีผู้ทรงหน้าพักพิงของเราทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างไปช้าๆด้วยกันนะครับผมจะนำทุกท่านศึกษาพระธรรมสดุดีบทที่ 91 ด้วยกันครับมาดูครับใน 3 ข้อแรกใน 3 ข้อแรก ในพระธรรม สดุดีบทที่ 91 ข้อ1ถึง3นะครับ3ข้อแรกบอกเราว่าทำไม พระเจ้าพระองค์จึงเป็นที่พักพิงให้กับเราได้นะครับ3ข้อแรกนะทำไมพระองค์นะครับซึ่งเป็นพระเจ้าจึงเป็นที่พักพิงให้กับเราได้ประการที่1ครับในข้อที่1พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่โอเคไหมครับนะในสดุดีบทที่ 91 ข้อที่1นะครับพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ความว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เพราะฉะนั้นกำลังบอกเราว่าครับพระองค์ทรงเป็นที่กำบัง เป็นที่พักพิงกับเราเพราะพระองค์เป็นอะไรครับผู้สูงสุดผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ไม่มีอะไรที่พระองค์ทรงทำไม่ได้พระองค์ทรงมี พระกำลังพระองค์ทรงทำทุกสิ่งได้โดย การทรงนำที่มาจากพระองค์นะครับเพราะนี่คือการบอกครับว่าพระองค์พูดเป็นพระเจ้าผู้ทรงสูงสุดเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เพราะเหตุนี้เองจึงไม่มีอะไรที่พระองค์ทำไม่ได้เมื่อเราเองอยู่ในการดูแลพักพิงในพระองค์อยู่ในกำบังของพระองค์พระองค์จะทำไมครับทรงปกป้องคุ้มครองเรานะครับประการที่2ครับนะประการที่1นะพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ประการที่2ครับพระเจ้าทรงไว้วางใจได้ เพราะในข้อที่2กล่าวว่า ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวห์ว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยกับเราได้เราเองสามารถพักพิงในพระองค์ได้เพราะพระองค์เป็นดังป้อมปราการและเป็นที่ลี้ภัยของเราเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ที่เราไว้วางใจได้ครับเพราะฉะนั้นการที่หนึ่งครับพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงทำได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อเราเองเจอปัญหาเจอความทุกข์ยากเมื่อเราเองพักพิงในพระองค์พระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเราพระองค์ทรงทำได้ทุกอย่างอันที่สองครับพระองค์ทรงไว้วางใจได้ก็คือเชื่อแน่ว่าเมื่ออยู่ในการดูแลของพระเจ้าพักพิงในพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราแน่พระเจ้าช่วยเหลือเราแน่พระเจ้ามีหนทางกับเราแน่ให้เราเองไว้วางใจในพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งครับพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่สองพระเจ้าทรงไว้วางใจได้สาม พระเจ้าทรงช่วยเราได้ในข้อที่3ครับพระเจ้าทรงช่วยเราได้คือเพราะพระองค์ทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากกับของพรานนกและพ้นจากโรคภัยร้ายแรงนั้นโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงช่วยกู้ท่านก็แปลว่าพระองค์ทำไมครับช่วยได้นะพระองค์ทำได้ สะท้อนในข้อที่1ครับพระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงมหิทธิฤทธิ์สะท้อนในข้อที่2ครับคืออะไรครับพระองค์ไว้วางใจได้เพราะในข้อที่3ครับพระเจ้าช่วยได้จริงช่วยจากอะไรครับช่วยพ้นจากกับดักของมารช่วยพ้นจากกับดักของศัตรูหรือคนชั่วร้ายที่ทำร้ายเราและไม่พอพ้นจากโรคร้ายหรือภัยที่มาถึงเราได้เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องครับในช่วงสถานการณ์ในเวลานี้ถ้าท่านเองรู้สึกว่าท่านเองกำลังมีปัญหา พบความทุกข์พบความเครียดเจอสิ่งต่างๆกำลังรุมเร้าท่านอยู่จงอย่าพึ่งพาสายตาของมนุษย์อย่าพึ่งพาสติปัญญาของมนุษย์แต่จงเข้าหาพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าและร้องทูลต่อพระเจ้าขอการปกป้องคุ้มครองที่มาจากพระองค์ให้พระองค์เป็นที่พักพิงในชีวิตของท่านเพราะจาก3ข้อนี้บอกกับเราว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรที่พระองค์ทรงทำไม่ได้พระองค์ทรงไว้วางใจได้เพราะพระองค์ทรงรักเราและเชื่อถือได้และอันที่3ครับพระเจ้าช่วยเราแน่นอนครับช่วยเราจากภัยพิบัติอันตรายแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนี่คือ3ประการครับที่บอกว่าพระเจ้าทรงมีพระลักษณะอย่างไรยิ่งใหญ่ไว้วางใจได้และช่วยเราได้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเองรู้อย่างนี้แล้วครับในข้อ1ข้อ2ข้อ3จึงนำมาสู่การกระโดดนะครับพี่น้องอ่านในข้อที่4ถึง13เองนะแต่ผมจะกระโดดมาข้อ14 15และ16ครับช้าๆนะครับ14 15แล้วก็16บอกว่าแล้วหน้าที่ของเราล่ะหน้าที่ของเราล่ะคืออะไร 1จงรักพระเจ้าครับนะจงรักพระเจ้าเมื่อท่านรักพระเจ้าเพราะว่าท่านรู้จักพระองค์ท่านจะเชื่อวางใจในพระองค์เมื่อท่านเชื่อวางใจในพระองค์ท่านจะมอบชีวิตของท่านให้กับพระองค์ครับเพราะในสดุดีบทที่91ข้อ14เนี่ยความว่าพระเจ้าตรัสว่าเพราะเขารักเราเราจะช่วยเขาให้พ้นภัยเราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้เพราะเขารู้จักนามของเราครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องรักพระองค์ครับพี่น้องครับพี่น้องรักพระเจ้าไหมพี่น้อง รู้ว่าพระเจ้าทรงรักพี่น้องจนพี่น้องเองรักพระองค์ด้วยสุดใจไหมเพราะพี่น้องรู้จักพระเจ้ามาอย่างยาวนานจึงมั่นใจในความรักนิรันดร์ที่พระเจ้ามีต่อพี่น้องจนพี่น้องเองรักพระเจ้าตอบและความรักนี้เองครับซึ่งสำแดงออกกับความสัตย์ซื่อการเชื่อฟังการยอมจำนนการมอบชีวิตนี้เองพระเจ้าจะช่วยเหลือท่านครับมันขอพระเจ้าเมตตาครับวันนี้ครับเช้าวันนี้ถามเราเองด้วยกันครับท่านรักพระเจ้าหรือเปล่า เรารักพระเจ้าเพราะทำไมครับเรารู้จักพระองค์เราเองเดินกับพระเจ้ามาเป็นเวลานานหลายปีจนเรามั่นใจว่าพระเจ้ารักเราอย่างมากมายจนเราเองทำไมครับอดที่รักพระเจ้าตอบไม่ได้เราเองรู้ได้ว่าเมื่อเราเองรักพระเจ้าพระเจ้ารักเราเรารู้จักพระองค์พระองค์รู้จักเราจึงนำมาซึ่งการอะไรครับการช่วยเหลือช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาครับความรักเกิดขึ้นเพราะการรู้จักพระองค์ความรักเกิดขึ้นเพราะการที่เราเองใช้เวลากับพระองค์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจึงไม่สามารถหนีสิ่งนี้พ้นเลยคือการทำไมครับเชื่อฟังพระเจ้าโดยการติดสนิทกับพระเจ้าครับเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาครบรอบ70ปีนี้ครับเราเองจะไม่เพียงแค่เฉลิมฉลองมีความสุขในการที่พระองค์ทรงนำมา70ปีเท่านั้นแต่เราเองจะบอกพระเจ้าว่า พระเจ้าทรงนำคริสตจักรมา70ปีแล้วพระเจ้าทรงนำเรามาหลายปีแล้ววันนี้เราขอบอกพระเจ้าว่าเราจะจริงจังในการติดสนิทกับพระเจ้าเพราะยิ่งท่านรู้จักพระเจ้าท่านยิ่งรักพระเจ้ายิ่งท่านรู้จักพระเจ้าท่านยิ่งมั่นใจว่าความรักที่พระเจ้ามีต่อท่านนั้นจะช่วยให้ท่านพ้นภัยและพิทักษ์รักษาท่านครับเพราะฉะนั้นเราจะทำไมครับพร้อมที่จะมอบชีวิตให้กับพระองค์เราเองถึงจะได้กล้าที่จะทำครับพักพิงในพระเจ้างั้นขอพระเจ้าเมตตาครับเราจะพักพิงในพระเจ้าได้เราจะมั่นใจในการช่วยกู้พระเจ้าได้ท่านต้องรักพระเจ้ารักพระเจ้าผ่านทางการรู้จักพระองค์ทุกวันพี่น้องครับอย่าหนุนใจนะครับอย่าเพียงแค่รู้จักพระเจ้าในวันอาทิตย์อย่าเพียงแค่รู้จักพระเจ้าผ่านทางผมสอนพระคัมภีร์หรืออาจารย์ที่อื่นสอนพระคัมภีร์อย่ารู้จักพระเจ้าเพียงแค่วันอาทิตย์ในการนมัสการตอนเช้าในการฟังเทศน์แต่จงรู้จักพระเจ้าผ่านการเฝ้าเดี่ยวการศึกษาพระคัมภีร์ส่วนตัวการใช้เวลากับพระเจ้าทุกวันพี่น้องครับและท่านจะรู้ว่า ทุกๆเหตุการณ์ทุกๆประสบการณ์ที่ผ่านมาที่พระเจ้าดูแลท่านนั้นทำให้ท่านเองมั่นใจในการพักพิงในพระเจ้าอย่างไรบ้างพี่น้องครับอย่างหนุนใจนะครับพระเจ้าดูแลท่านมาแล้วอย่างไรพระองค์จะทรงดูแลท่านวันนี้และสืบไปเป็นนิจนะครับขอพระเจ้าเมตตาประการที่2ครับเมื่อท่านรู้แล้วนะว่าพระเจ้ารักท่านผ่านทางการที่ท่านเองแสวงหาพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าใกล้พระเจ้าจนมั่นใจในการช่วยเหลือของพระเจ้าแล้วประการต่อไปครับ2ครับจงทูลกับพระเจ้าครับพระองค์ทรงปรารถนาอยากฟังเราครับ ว่าเรามีอะไรที่อยู่ในใจของเราเราเองมีความทุกข์อะไรบ้าง ถามว่าพระองค์รู้ไหมพระองค์รู้ครับแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการปฏิสัมพันธ์ครับพระองค์ต้องการคุยกับเราพี่น้องเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาครับให้เราเองที่จะไม่ลืมที่จะแบ่งเวลาในชีวิตนะครับคุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าเหมือนดังพระธรรมสดุดีบทที่ 91 ข้อที่ 15 ความว่าเขาจะร้องทูลเราและเราจะตอบเขาเราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบากเราจะช่วยกู้เขาและให้เกียรติเขาโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องร้องทูลต่อพระเจ้าและไม่เพียงแค่พูดกับพระเจ้าโดยที่เราเองไม่รู้ว่าพระองค์จะฟังไม่ฟังไม่ใช่นะครับแต่จงมั่นใจว่าพระเจ้าฟังเราเพราะพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเขาทูลต่อเราคือถ้าเกิดคนของพระเจ้าทูลต่อพระเจ้า เราจะตอบเขาก็คือทำไมครับพระเจ้าจะตอบเขาพี่น้องครับเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาครับชีวิตที่เราเองจะรู้ว่าพระเจ้าพักพิงได้คือชีวิตที่เราเองต้องกล้าเข้าหาพระเจ้าพูดคุยกับพระเจ้าระบายความรู้สึกความคิดปัญหาให้กับพระเจ้าแล้วลองฟังดูว่าพระเจ้าจะตอบท่านอย่างไรบางครั้งพระเจ้าตอบท่านผ่านทางพระคัมภีร์บางครั้งพระเจ้าตอบท่านผ่านทางคนของพระองค์หรือบางครั้งพระเจ้าตอบท่านผ่านทางสถานการณ์แต่สิ่งเหล่านั้นทำให้รู้ว่าพระเจ้าทรงฟังและตอบคำอธิษฐานของเราครับงั้นขอพระเจ้าเมตตาครับอย่าแค่คิดว่าพระเจ้าผมมีปัญหาดิฉันมีปัญหา ช่วยด้วยแล้วก็จบครับแต่จงใช้เวลาคุยกับพระเจ้าระบายกับพระเจ้าซึ่งท่านสามารถเห็นตัวอย่างนี้ได้ในอะไรครับพระธรรมสดุดีนี้เองที่ผู้เขียนหรือกษัตริย์ดาวิดเองเขาเองระบายกับพระเจ้าพรั่งพรูกับพระเจ้าว่าเขาเองเผชิญกับอะไรบ้างถูกข่มเหงเอ่ยถูกตามล่าเอ่ยถูกทรยศเอ่ยเขาระบายกับพระเจ้าครับและเมื่อเขาระบายกับพระเจ้าแล้วพระองค์ทรงตอบในสิ่งที่เขาเองเข้ามาทูลขอตอบพระองค์งั้นขอพระเจ้าเมตตาครับอย่าเป็นคริสเตียนที่ไม่ได้คุยกับพระเจ้าเท่าไหร่เลยอย่าเป็นคริสเตียนที่ไม่ค่อยอธิษฐานเลยแต่จงเป็นคริสเตียนที่ไหมครับพูดคุยกับพระเจ้าทุกวันและอย่างหนุนใจครับถ้าเกิดชีวิตท่านยุ่งมากวุ่นวายมากไม่มีเวลามากไม่เป็นไรครับพี่น้องครับท่านคุยกับพระเจ้าได้ตลอดเวลาโอเคไหมแต่ขออย่าให้เกิดอุบัติเหตุแล้วกันนะคุยกับพระเจ้าผ่านทางการขับรถก็ได้คุยกับพระเจ้าผ่านทางที่ท่านเองทำกิจวัตรประจำวันก็ได้หรืออะไรก็ได้คุยกับพระเจ้าครับแต่ถ้าท่านแบ่งเวลาได้เป็นการดีครับที่จะวางภาระทุกอย่างวางปัญหาทุกอย่างวางความคิดทุกอย่างและคุกเข่าลงอธิษฐานคุยกับพระเจ้าโดยที่ไม่ยอมให้มีสิ่งใดมากวนท่านในการคุยกับพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาครับเพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนเนาะถ้าเป็นไม่ได้ครับนอกจากแบ่งเวลาในการเฝ้าเดี่ยวในการอ่านพระคัมภีร์ในการใกล้พระองค์แล้วคุณจะมีเวลาในการทำไมครับสงบคุยกับพระเจ้าด้วยบางครั้งการพูดคุยคือการสื่อสารระหว่างสองทางคือพูดแล้วก็ฟังครับบางครั้งไม่เพียงแค่อธิษฐานอย่างเดียวพูดอย่างเดียวแต่มีการหยุดนิ่งแล้วฟังเสียงพระเจ้าแล้วฟังว่าพระเจ้าจะนำเราอย่างไรบางครั้งก็อาจได้ยินเป็นเสียงบางครั้งอาจจะเป็นความรู้สึกอบอุ่นใจหรือบางครั้งอาจจะเป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาว่าในสถานการณ์อย่างนี้พระเจ้าจะนำความคิดท่านอย่างไรบ้างมันขอพระเจ้าเมตตาเนี่ยนี่คือการพูดคุยกับพระเจ้านี่คือการร้องทูลต่อพระองค์และพระองค์ทำไมครับจะทรงตอบท่านถ้าท่านทำสิ่งเหล่านี้ครับพี่น้องทำสิ่งเหล่านี้ครับเราเห็นว่าพระเจ้าทรงฟังท่านและตอบท่านอย่างไรบ้างนะครับและสุดท้ายครับในข้อที่16ครับจงมั่นใจในพระเจ้านะจงมั่นใจในพระเจ้าเพราะในข้อที่16บอกว่าไงครับ เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวและให้เขาเห็นการช่วยกู้ของเราเพราะฉะนั้นจงยิ้มครับจงยิ้มจงอิ่มใจครับจงเชื่อมั่นครับเพราะนี่คือหน้าที่ของเราครับหน้าที่ของเราคือรักพระองค์ติดสนิทกับพระองค์ทูลร้องทูลต่อพระองค์แล้วฟังการตอบจากพระเจ้าและอันที่3คือจงมั่นใจอิ่มใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าช่วยแน่นอนครับให้ท่านมั่นใจว่าพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าที่ไม่ฟังเราพระองค์ไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่เป็นรูปเคารพที่ไม่สามารถตอบสนองเราได้แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนอยู่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเราและพระองค์ทรงตอบอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยครับทุกๆปัญหาทุกๆความเครียดทุกๆความหนักใจครับร้องทูลต่อพระเจ้าครับพระเจ้าจะทรงดูแลท่านตอบคำอธิษฐานท่านนำท่านอย่างแน่นอนแต่เหมือนเดิมครับเราเองคุยกันคือแต่พระเจ้าจะตอบยังไงนั้นสุดแล้วแต่พระเจ้าแต่คำตอบของพระเจ้าดีที่สุดครับจงมั่นใจครับโอเคครับวันนี้อยากหนุนใจเนาะจากพระธรรมสดุดีบทที่91ครับ3ประการแรกโอเคไหมทำไมเราถึงพักพิงในพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระเจ้าทรงไว้วางใจได้และพระเจ้าทรงช่วยเราได้เพราะหน้าที่ของเราคืออะไรครับในข้อ14 15 16ในพระธรรมสดุดีบทที่91คือจงรักพระเจ้าคือจงติดสนิทกับพระเจ้ายิ่งใกล้พระเจ้ายิ่งติดสนิทกับพระเจ้าท่านก็ยิ่งรู้จักพระเจ้ายิ่งรักพระเจ้า2จงทูลครับจงคุยกับพระเจ้าครับและมั่นใจว่าพระเจ้าตอบท่านนะเราเองไม่ได้ระบายกับรูปเคารพแต่คุยกับพระเจ้าที่ดำรงพระชนอยู่ที่ฟังท่านอยู่พระเจ้าจะตอบท่านและที่3ครับจงชื่นชมยินดีครับจงยิ้มจงอิ่มใจจงมั่นใจว่าพระเจ้าช่วยเราแน่นอนเพราะหน้าที่เราคือวางใจในพระเจ้าหน้าที่เราไม่ใช่การแก้ปัญหานะหน้าที่เราคือฟังเสียงพระเจ้าและถ้าพระเจ้านำยังไงจงตอบสนองการทรงนำอย่างนั้นในชีวิตเราเองต่อไปนะครับขอพระเจ้าเมตตาครับนี่คือบทเรียนที่ได้จากคำว่าพักพิง ครั้งที่5ในพระธรรมสดุดีบทที่90ข้อที่9นะครับซึ่งเป็นการปรากฏในคำสุดท้ายในฉบับ 2011 นะครับโอเคครับพี่น้องทันเนาะเพราะฉะนั้นครับเรามาครึ่งทางละเรามาต่อนะครับต่อไปก็คืออีก2คำ ที่ปรากฏอยู่ในฉบับ 1971 ครับนะ2คำนะในฉบับ 1971 ครับคือคำว่าพักพิงนี่แหละปรากฏอยู่ใน2เล่มด้วยกันครับเล่มแรก ผู้วินิจฉัย เล่มที่2อิสยาห์ครับเป็นยังไงบ้างไปกันช้าๆนะ ผู้วินิจฉัยครับบทที่16ข้อ29ผู้วินิจฉัยบทที่16ข้อ29ความว่าแซมสันก็กอดเสากลาง2ต้นที่รองรับตึกนั้นไว้และพักพิงที่เสานั้นมือขวายันเสาต้นหนึ่งมือซ้ายยันเสาอีกต้นหนึ่งนะครับโอเคไหมครับนี่คือภาพของพระธรรมผู้วินิจฉัยคือแซมสันนั่นเอง คำว่าพักพิงตรงนี้เนี่ยเป็นการที่แซมสันพักพิงเสานั้นนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วในฉบับ 2011 ตัดคำว่าพักออกหรือคำว่าพิงอย่างเดียวเพราะจริงแล้วตรงนี้ไม่ใช่เป็นคำว่าพักพิงอย่างที่เราเองศึกษาก่อนหน้านี้แต่เพราะเราเองกำลังบอกว่าเป้าหมายคริสตจักรคือพักพิงผมก็เลยหยิบสิ่งนี้ขึ้นมาศึกษาด้วยกันครับทำให้เราเองได้ข้อคิดผ่านทางการ apply นะครับพระธรรมตอนนี้ก็คือจากเรื่องราวในผู้วินิจฉัยบทที่16คือแซมสันเป็นคนของพระเจ้าแต่แซมสันนั่นเองไม่เชื่อฟังพระเจ้าและแซมสันเองทำให้ถูกหญิงล่อลวงจนทำให้ถูกชาวฟิลิสเตียทำร้ายและทุกข์ทรมานอย่างมากมายในวันที่เขาเองเจ็บปวดทรมานนั่นเองนะครับเขาเองขอกำลังจากพระเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายขอกำลังนั้นเพื่อพักพิงเสาต้นที่เขาเองนะครับรองรับคนฟิลิสเตียมากมายในเวลานั้นให้พังคืนลงมาเพื่อฆ่าคนฟิลิสเตียและขอบคุณพระเจ้าครับกำลังสุดท้ายที่แซมสันขอกับพระเจ้านั่นเองก็สามารถฆ่าคนฟิลิสเตียได้อย่างมากมายมากกว่าที่ผ่านมาซะอีกครับทำให้ถ้าเกิดถามว่าผมจะประยุกต์พระธรรมตอนนี้อย่างไรบ้างเพราะตรงนี้ไม่ได้เป็นการพักพิงตรงๆเนาะแต่เป็นพักพิงอ้อมๆคืออะไรครับเมื่อแซมสันกลับใจใหม่ พักพิงในพระเจ้าพระเจ้าทรงให้เขาใช้ความพักพิงนั้นในการพักพิงบนเสาและให้เสานั้นทำร้ายคนฟิลิสเตียครับใช่ในชั้นนั้นครับลองเอาสิ่งนี้มาประยุกต์เนาะไม่ได้เป็นการตีความตรงๆนะครับประยุกต์ก็คืออะไรครับเมื่อท่านอยู่ในจุดวิกฤตของชีวิตครับจงพักพิงในพระเจ้าครับ และพระเจ้าใช้กำลังท่านเพื่อจะพักพิงปัญหานั้นทำให้ปัญหานั้นพังทลายลงและนำให้ท่านผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ครับนั้นขอพระเจ้าเมตตาครับจงพักพิงในพระเจ้า เพื่อท่านจะมีกำลังพักพิงในปัญหานั้นและทำลายปัญหานั้นและท่านเองใช่ไหมครับจะเดินผ่านปัญหานั้นไปได้ท่านขอพระเจ้าเมตตาครับเพราะฉะนั้นปัญหาผมเปรียบปัญหานะเหมือนชาวฟิลิสเตียครับที่พังคืนลงมานะครับแล้วก็ตายตรงนั้นการตายของคนฟิลิสเตียก็เหมือนกับปัญหาที่ทำไมครับหมดไปในชีวิตของเราครับเพราะฉะนั้นจงพักพิงในพระเจ้าแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองประทับใจก็คือว่าเมื่อนั่งศึกษาพระธรรม ผู้วินิจฉัยครับทำให้รู้ว่าหลายครั้งเราอาจจะเหมือนแซมสันก็ได้ ทะนงตัวเย่อหยิ่งนะครับหรืออาจจะพลาดเพราะความผิดบาปของเรานะเหมือนแซมสันพลาดเรื่องผู้หญิงโอเคไหมครับเราอาจจะเจ็บปวดทรมานเพราะความผิดของเราแต่ เมื่อเราเองกลับใจใหม่มาหาพระเจ้าครับพระองค์ทรงรักท่านพระองค์ทรงให้อภัยท่านและท่านเองเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งกำลังที่พระเจ้าให้ท่านแม้ผ่านความผิดพลาดต่างๆนานามาก็แล้วแต่เมื่อท่านเองกลับใจมาหาพระเจ้าพระเจ้ายังคงรักท่านและทำไมครับยังคงเป็นที่พักพิงกับท่านได้ยังเป็นความหวังกับท่านได้ยังคงช่วยท่านอยู่ขออย่างเดียวพี่น้องครับกลับใจใหม่เถิด เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเถิดหันมาหาพระเจ้าเถิดพระเจ้าช่วยท่านอย่างแน่นอนนะครับอาเมนไหมครับเพื่อท่านเองจะมีกำลังในการพักพิงแล้วก็ทำลายเสาเหล่านั้นทำลายปัญหาเหล่านั้นและผ่านพ้นไปได้ครับอันต่อมาครับอิสยาห์บทที่10ข้อ20ครับอิสยาห์บทที่10ข้อ20ในวันนั้นคนอิสราเอลที่หลงเหลืออยู่และคนรอดตายแห่งเชื้อสายของยาโคบจะไม่พิงผู้ที่ตีเขาอีกแต่จะพักพิงที่พระเจ้าองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลโดยความสัตย์จริงครับอันนี้ก็เหมือนกันครับคล้ายๆกับเราเองศึกษาไปแล้วเนาะก็คือว่าอย่าพักพิงในมนุษย์ในเวลานั้นครับอิสราเอลครับหวังใจในชนต่างชาติว่าจะช่วยเขาได้นะครับคืออัสซีเรียเนาะสุดท้ายพระเจ้าตีสอนเขายังไงครับอย่าหวังเลยความหวังไม่ได้อยู่ที่มนุษย์ความหวังไม่อยู่ที่กองทัพใหญ่ความหวังไม่ได้อยู่ที่ชนชาติอื่นแต่ความหวังอยู่ใน พระเจ้าครับงั้น remind เราอีกครั้งหนึ่งครับเตือนเราอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับในคำว่าพักพิงในเวอร์ชัน1971คำสุดท้ายหรือว่าครั้งสุดท้ายนะคำว่าพักพิงนะครับคืออย่าพักพิงในมนุษย์เลยพี่น้องครับแต่จงพักพิงในพระเจ้าครับเพราะพระเจ้าคำตอบ เราเองศึกษาพระคัมภีร์มานะจากปฐมกาลถึงวิวรณ์นะเราเองจะเห็นนะครับถ้าคนของพระเจ้าพักพิงผิดเมื่อไหร่นะภัยพิบัติมาหาทุกทีนะครับนะแย่ทุกทีเพราะฉะนั้นอย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นจงขอพระเจ้าเมตตาครับอย่าให้ความผิดพลาดของคนในอดีตนำให้เราเองผิดพลาดตามแต่จงมาเอาเองรู้ว่าพึ่งพามาในมนุษย์ไม่ได้ผิดหวังครับจงหันกลับมาครับกลับใจใหม่ครับพึ่งพาในพระเจ้าครับเพราะสุดท้ายชนต่างชาติเหล่านี้ไม่เคยจริงใจกับอิสราเอลเลยมีแต่แอบทำร้ายตลบหลังแล้วก็นำความเดือดร้อนมาสู่อิสราเอลตลอดเวลานะครับแต่เมื่อเขาเองกลับใจใหม่พึ่งในพระเจ้านะพระเจ้าแสนดีพระเจ้าช่วยเหลือเขาพระเจ้าทรงนำเขาอย่างแท้จริงครับโอเคครับเหลืออีกประมาณ 6-7 นาทีนะผมจะรีบจบในพันธสัญญาใหม่นะครับเพราะอาทิตย์หน้าเราต้องไปสู่คำว่า พึ่งพาละโอเคไหมครับมาดูครับยังจำได้ไหมครับภาษาฮิบรูพักพิงคือคำว่าอะไรครับเมนูฮาโอเคไหมเมนูฮานะแต่ในพระคัมภีร์ครับพันธสัญญาเดิมเนี่ย ถูกบันทึกเป็นภาษาฮิบรูแต่มีช่วงหนึ่งครับที่ ต้องการให้คนที่ได้ภาษากรีกเนี่ยอ่านพระคัมภีร์เข้าใจด้วยจึงมีการแปลครับจากฮิบรูเป็นกรีกเรียกว่าฉบับเซปโตจินโอเคไหมครับทำให้มาเจอคำนี้ครับถ้าเป็นฮิบรูคือเมนูฮาถ้าเป็นกรีกคือคำว่าอนาพานุซิสนะครับอนาพานุซิสซึ่งแปลตรงกันเลยคือ rest คือพักนะครับพอมาดูว่าอนาพานุซิสเนี่ยหรืออนาพานุซินนะครับ ตรงกับพระธรรมตอนไหนบ้างขอบคุณพระเจ้าครับตรงกับพระธรรมที่เราคุ้นเคยมากมายเลยนะครับจริงๆปรากฏอยู่ในมัทธิวและวิวรณ์เนาะแต่วิวรณ์ผมไม่พูดถึงแล้วกันเพราะมัทธิวเนี่ยอธิบายง่ายกว่าครับ จำได้ไหมครับถ้าท่านต้องการจะพักพระธรรมตอนไหนหนุนใจท่านครับถ้าท่านเหน็ดเหนื่อยท่านต้องการพักผ่อนพระธรรมตอนไหนหนุนใจท่านครับมัทธิว11ข้อ28 29ครับมัทธิว11ข้อ28 29ครับความว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะทำให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเก่าก็หายเหนื่อยและเป็นสุขเนาะจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อมและจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพักครับหยุดพักทั้งข้อ28หยุดพักทั้งข้อ29มาจากคำกรีกเดียวกันคือคำว่าอนาพาพาซินนะครับหรือพานาพาซิสนะครับซึ่งแปลว่า rest หรือหยุดพักในพระเจ้าซึ่งตรงกับภาษาฮิบรูคำว่าเมนูฮาเหมือนกันเลยพี่น้องครับท่านขอพระเจ้าเมตตาครับวันนี้ก่อนจบครับอยากหนุนใจท่านครับ ถ้าท่าน เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก ถ้าท่านกำลังลำบากเหมือนพระธรรมตอนนี้ครับจงมาหาเราคือมาหาใครครับพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้เดียวที่พักพิงได้พระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้เดียวที่ใหญ่สูงสุดพระเจ้าเป็นผู้เดียวที่ไว้วางใจได้พระเจ้าเป็นผู้เดียวที่ช่วยท่านได้ครับท่านจงไว้วางใจในพระเจ้าเมื่อท่านมาหาพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าระบายกับพระเจ้าท่านจะได้หยุดพักครับท่านจะได้พักสงบในพระเจ้าเพราะแม้ว่าแบกแอกที่เราแบกไว้นะ จะหนักหนาสาหัสบทเรียนที่พระเจ้าให้จะเยอะแยะมากมายแต่อย่าลืมครับไม่ว่าจะหนักยังไงพระเจ้าทรงสุภาพและใจอ่อนน้อมครับท่านจะให้เราได้พักในพระองค์ครับชีวิตเราเองก็อาจจะเหมือนเนาะการแบกแอกไว้การที่เราเองต้องมีปัญหามากมายมีความทุกข์ยากลำบากแต่เราเองหนีไม่พ้นครับเกิดเป็นมนุษย์เจอปัญหาแน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่เราเองรู้คือเราเป็นมนุษย์ที่มีพระเจ้าเราไม่ใช่มนุษย์ที่ตะเกียกตะกายต่อสู้ด้วยความคิดของเราเองกำลังของเราเองความพยายามของเราเองแต่เราเองเป็นมนุษย์ที่เราเองมีพระเจ้าผู้ทรงรักเราเราจึงมั่นใจว่าพระเจ้าผู้นี้ทรงรักทรงสุภาพอ่อนโยนทรงอ่อนน้อมท่านจะทรงเข้าใจความ หนักหนาสาหัสของเราทรงเข้าใจความทุกข์ยากของเราและพระองค์จะทำให้เราเองนั้นได้หยุดพักในพระเจ้าครับท่านขอพระเจ้าเมตตาครับวันนี้ครับฝากสิ่งนี้ไว้ครับคำว่าพักพิงเนาะนะคือคำว่าหยุดพักในพระธรรม 2011 นี้เองแล้วเราบอกเราว่าเมื่อท่านเองมีปัญหาพระเจ้าคือผู้นั้นครับที่ท่านเองจะพักพิงและหยุดพักได้เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงเป็นอะไรครับเมนูฮาสำหรับท่านพระองค์ทรงเป็นอานาพาวซินสำหรับท่านเพราะฉะนั้นพระเจ้าคือผู้นั้นเองที่ท่านจะหยุดพักเพราะฉะนั้นการที่เราฉลองครบรอบ70 ปีคริสตจักรของเราในครั้งนี้นะครับเพื่อเราเองจะตอบสนองธีมของคริสตจักรหรือเป้าหมายคริสตจักรพักพิงพึ่งพาเพิ่มพูนขอให้เราเองเริ่มต้นในวันนี้ครับพักพิงในพระเจ้าจริงๆเรียนรู้จากชีวิตของนางรูธกับนาโอมีเรียนรู้จากชีวิตของดาวิดนะครับเรียนรู้จากสิ่งที่ดาวิดเขียนในพระธรรมสดุดีเรียนรู้จากชีวิตของซัมสันเรียนรู้จาก ชีวิตของคนของพระเจ้านะหรือแม้แต่อะไรครับชีวิตของอิสราเอลนะครับที่เขาเองพักพิงผิดและสุดท้ายที่ผมชอบที่สุดคือเราจบวันนี้ด้วยอะไรครับคำสอนของพระเยซูคริสต์ครับ บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขหรือเราจะทั้งหลายได้หยุดพักครับพี่น้องครับงั้นขอพระเจ้าเมตตาครับจงพักพิงในพระเจ้าด้วยกันครับให้เราเองอธิษฐานด้วยกันครับสาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าข้ามนาสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับข้อคิดที่เรารับในเช้าวันนี้ด้วยกันในหัวข้อคริสตจักรคือว่าพักพิงพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าเมตตาพระเจ้าค่ะที่พี่น้องคริสตจักรของเราทุกคนหรือผู้ฟังทุกคนในวันนี้จะได้เห็นถึงความจริงของพระเจ้าด้วยกันคือพระเจ้าคือผู้เดียวที่น่าพักพิงไม่มีผู้ใดแล้วที่เหมือนพระองค์มนุษย์มีความจำกัดมนุษย์เชื่อถือไม่ได้เท่ากับพระเจ้าผู้ทรงมีความมั่นใจต่อการพักพิงของเราพระองค์ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ทรงไว้วางใจได้พระองค์ทรงช่วยเหลือเราได้เพราะขอพระเจ้าเมตตาครับจงติดสนิทกับพระเจ้าเพราะเราเองจะรู้จักและรักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นขอพระเจ้า เมตตาครับที่เราเองจะมีชีวิตที่เชื่อวางใจในพระองค์และขอพระเจ้าเมตตาครับที่เราเองจะมีสันติสุขไม่เครียดไม่กังวลแต่วางใจพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงสัญญาเราอย่างไรครับว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราจงมาใกล้เราจงทูลต่อเราจงขอการช่วยเหลือจากเราและท่านจะให้เราหายเหนื่อยและเป็นสุขท่านจะให้เราพักสงบหรือพักหยุดในพระเจ้าหรือพักพิงในพระองค์พระเจ้าข้าท่านขอพระเจ้าเมตตาครับที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราผมเชื่อแน่ว่าถ้าพี่น้องเราหรือผู้ฟังทุกคนนะครับจริงจังกับพระคำตอนนี้และวางใจพระเจ้าจริงๆพึ่งพาในพระเจ้าจริงๆพักพิงในพระเจ้าจริงๆผมเชื่อแน่ว่าพระเจ้าจะนำท่านให้ผ่านพ้นปัญหาอย่างอัศจรรย์แน่นอนท่านจะถล่มปัญหาที่เป็น ที่ท่านเองกำลังอยู่เหนือท่านเหมือนชาวฟิลิสเตียปัญหาที่ท่านเองต้องทำลายมันเหมือนเสาต้นยักษ์สองต้นนั้นท่านจะทำลายได้โดยพระเจ้าผู้เป็นกำลังกับท่านแต่ขอพระเจ้าเมตตาครับอย่าพลาดเหมือนอิสราเอลที่พึ่งพาชนต่างชาติแต่จงมั่นใจในพระเจ้าเพราะ ให้เราเองรู้ว่าพระเจ้าคือผู้เดียวที่เราไว้วางใจได้มันขอพระเจ้าเมตตาครับขอมอบพระเจ้าตอนนี้ขอมอบการอวยพรที่มาสู่คริสตจักรครบรอบ70ปีและอวยพรผู้ฟังทุกท่านที่รับการอวยพรที่มาจากพระองค์ที่เราเองจะพักพิงในพระเจ้าตลอดไปกราบทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับผมขอบคุณมากครับขอช่วยพรครับสวัสดีครับ